ค่ำคืนอันมืดมิดท่ามกลางป่าใหญ่จูราก็ได้มีการเคลื่อนพลเพื่อไปสู้กับกองทัพออกซึ่งนำทัพโดยพี่เมือกและเหล่าลูกกระจอกที่อัปเกรดแล้วของมันตัดมาที่โซเอแม่งก็ได้รายงานมาว่ามีน้องจิ้งเหลนกำลังจะถูกออกจับทำเมียให้ข้าเข้าไปช่วยไหมพี่เมือกก็ได้บอกว่าจัดการไปก่อนพวกข้ากำลังไปสมทบช่วยอีกแรงตัดมาที่พวกออกตายห่ากันเฉียดเลยมึงจะเก่งเกินหน้าเกินตาไปละน้องจิ้งเหลนที่ได้รับบาดเจ็บพอซัดน้ำเมือกของพี่เมือกเข้าไปบาดแผลปางตายก็หายวิบวับไปเลยข้าคือพี่เมือกเทมเพลสน้องจิ้งเหลนก็เลยขอร้องอ้อนวอนว่าให้ไอพี่เมือกไปช่วยพ่อและสั่งสอนพี่ชายกาบิรุแห่งซวยของมันให้จีเจ๊นมก็ได้เข้ามาปลอบว่าไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวพี่เมือกจะดูแลน้องอย่างดีเลยพี่เมือกก็ได้สั่งให้โซเอมุดเงาไปช่วยราชาจิ้งเหลนตัดมาที่สมรภูมิการสู้รบของพวกหมูป่ากับเหล่าจิ้งเหลนไอกาบิรุแม่งก็ได้สั่งถอนกำลังตั้งหลักกันก่อนมันก็ได้เหลือบไปเห็นไอหมูผีปอบกำลังแดกพวกเดียวกันเองแดกยาบจับจิ้งเหลนขย่ำยกโซยแดกสเป็นลาบเลือดเลยถอนกำลังอย่างไวเลยแต่ว่ามันก็โดนพวกไอหมูป่าผีปอบล้อมเอาไว้หมดแล้วและไอพวกนี้มันก็จะมี skill ที่สามารถเอาความสามารถจากสิ่งที่มันแดกมาเป็นของตัวเองได้ไอกาบิลุก็ได้สั่งให้จัดทัพต่อสู้ระยะประชิดมันก็ได้สังเกตเห็นออร่าพลังอันชั่วร้ายที่แผ่ออกมาก็เลยนึกว่าไอตัวนี้แหละออกหลอดท้าสู้ตัวตัวแม่งเลยแต่ว่าไอผียักษ์ที่ทรงพลังมากมายมหาศาลบรรทไทยขนาดนี้ก็ยังไม่ใช่ออกหลอดตัดมาที่เกลมุดแม่งก็กำลังคุยกันถึงแผนที่มันวางเอาไว้กับไอตัวตลกชนิดนั่นเองเทรนนี่ก็ได้ลากงอกมุดออกมาจากต้นไม้พวกแกนะทำร้ายป่าตัดไม้พยุงทำให้ป่าชิบหายวายวอดกันหมดเพราะฉะนั้นตายซะจงออกมาพูดแห่งลมซิลฟิส
エアリアルブレード。
ป่านี้นะพังพินาศย่อยยับดับอนาถไปแล้วล่ะกูไปแล้วโว้ยตัดมาที่เวทีมวยโดนฟาดซัดปิวเลยไอ้จิงเหลนกูแม่งก็ได้เบ่งพลังใช้ระเบิดมังกรวารีไอ้ยักษ์ก็ได้สะบัดขวานจนพายุแลบออกมาอ้ำ
カオスイーター。
ไอ้กาบิลุก็ได้พุ่งเข้าไปฟันชอบแชบชอบแชบชวบชาบชวบชาบ
何？
ไอ้กาบิลุสู้ไม่ไหวกำลังจะตายแต่ทีนี้เนี่ยข้ามาแล้วโว้ยรังก้าก็มาด้วยพวกข้ามาช่วยตามคำสั่งของท่านลิมูรุ <laughs> ข้าไม่รู้หรอกนะว่าไอ้สันขวานลิมูรุนั่นมันคือใคร
容赦。
ตัดมาที่พวกเบนิมารุแม่งยืนแอคกันอย่างเท่เลย ไอพี่ยักษ์เสือกไปพูดดูถูกเขาว่าไอ้ก๊อบลินหน้าโง่กับไอหมาเว้นตะไลมาก็ช่วยเฮียอะไรพวกมึงไม่ได้หรอกไอรังกากดชิบหายโมโหจัดจัดตาแดงเบ่งพลังสะท้องฟ้านี่มืดครึ้มเลยแม่งก็ได้เกิดโคตรพ่อโคตรแม่พายุเป็นการโจมตีหมู่ของไอรังกาไอยักษ์นี่โดนสายฟ้าแลบใส่ร้องเสียงหลงยังกับคนโดนของหายวับเลยรังกามันก็ดันทะลึ่งพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นมีเขางอกสองเขาละโกนี่ถ้ามึงเป็นร่างขั้นสุดยอดเขามึงไม่งอกเต็มตัวเต็มแขนเต็มขาเลยเลยเบนิมารุแม่งมันมืออัดไฟใส่ไม่ยั้งเลยตาแก่เนี่ยวิ่งฟันฟึบเดียวตายห่ากันเป็นร้อยอาเจนมก็ใช่ย่อยฟาดทิ้งขึ้นยักษ์คีบฉลามพุ่งเหลาเข้าไปในฝูงหมูตายเรียบพี่เมือกบินสังเกตการวิเคราะห์ความเสียหายตัดมาที่โซเอล่อล่วงเกียงเลยและก็ได้ช่วยพระราชาออกมาได้สำเร็จในระหว่างที่กำลังจะพากันเดินออกมานั้นก็ได้มีไอหมูหูกระต่ายตัวยักษ์ออกมายืนขวางแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะขอรับข้าได้มัดมันเอาไว้ละขยับนิดเดียวตายหาคาที่แน่มึงพวกไอจิงเหลนข้างหลังหูตาแตกอ้าปากหวอเลยมึงไอหน้ากากนกขุนทองร้องฮู้แม่งก็ได้บ่นว่าเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงทำไมพวกมันถึงเก่งกันนักจะโกงเกินไปละแย่แล้วแย่แล้วต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นท่านผู้นั้นฆ่ากูแน่ตัดมาที่ชายปริศนายิ้มมุมปากพร้อมกับจิบไวน์ชิวๆตัดมาที่พี่เมือกแม่งก็ได้หาตัวออกหลอดเจอแกกับข้าต้องตายกันไปข้างหนึ่งใส่หน้ากากพร้อมเลยและตอนที่สิบสามก็ได้ตัดจบลงตรงนี้ครับพี่เมือกก็ได้เหลือบไปเห็นผีกระสือพุ่งใต้ลงมาแสกหน้าของมันไปแผ่นดินสนั่นหวั่นไหวเช่นและผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นจอมมารเกลมุดก็ได้ปรากฏตัวออกมาแม่งก็ได้บ่นว่าพวกมึงนี้จะมาทำลายแผนการที่กูวางมายาวนานกว่าสิบห้าปีพังมันก็ได้วางแผนที่จะให้ออกหลอดแดกให้เกลี้ยงแดกให้ยับแดกให้เช็ดจะได้วิวัฒนาการขึ้นเป็นออกดิสเตอร์และขึ้นเป็นจอมมารไอหมูยักษ์ก็ยังงงๆว่าเอ๊ะวิวัฒนาการจอมมงจอมมารอะไรของมึงวะไม่เห็นจะบอกข้าตั้งแต่แรกเลยแม่งก็ได้ปล่อยลำแสงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงใส่พวกไอ้กาบิรุมอมแมมเลอะเทอะเช็ดยังยังไม่สะใจขอซ้ำอีกรอบ
強さを教えてやれ。ダンス。
พี่เมือกก็ได้เอาน้ำเมือกของมันให้กาบิรูไปรักษาเหล่าลูกกระจอกจิ้งเหลนของมันแม่งก็ได้จับขึงดึงตะข่ายและตึงมันเอาไว้ด้วยใยแมงมุมและโดนไอพี่เมือกอัดท้อง <laughs> ซัดเข้าหน้าใยขาดปลิวไปเลยมันก็เลยร้องไห้งองแงวิ่งไปหาไอหมูยักษ์ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยไอหมูยักษ์ก็ได้นึกถึงบุญคุณของผู้มีพระคุณชุบเลี้ยงอุ้มชูมันตั้งแต่เด็กๆ
やれゲルド、この俺に歯向かったことを後悔させて。
จากนั้นผีปอบก็ได้เข้าสิงไอ้หมูยักษ์แดกแม่งเลยแล้วกันกระแสพลังเวทในตัวของไอ้หมูยักษ์ก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลไอ้จาวิสบอกว่ามันกำลังวิวัฒนาการเป็นจอมมารแม่งก็ได้แปลงร่างจากออกลอดเป็นออกดิสเซนเตอร์ความมืดมิดก็ได้กลืนกินออร่ารังสีอำมหิตได้แผ่ขยายออกมาจอมมารเกลถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ข้าคือผู้กลืนกินทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้จอมมารแก้วเจ๊นมไม่รีรอขอนมฟาดหน้าแม่งสักทีเงื้อมันก็ได้ฟาดดาบเข้าไปเต็มข้อแต่ก็โดนไอ้หมูยักษ์สะบัดฟาดตีลังกากลับไป ไอหมูหัวขาดมันก็ได้พ่นกาวตาช้างออกมาดูดหัวกลับเข้าไปติดเฉยเลยโซเอก็ได้ใช้วิชาคุกเส้นได้ขังมันไว้ไอพี่ไฟมันก็ได้พ่นไฟเข้าไปยัดคารังไอรังกาก็ช่วยซ้ำจัดสายฟ้าทมิฬพุ่งดิ่งลงมาช็อตใส่ไอหมูร่างกายสะบัดสะบอมมอมเมมบาดเจ็บเล็กน้อยมันก็ได้จับหมูลูกกระจอกของมันมาโซยวิญญาณผีปอบเข้าสิงแดกทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าถ้ามองมันเป็นซาชิมิหมูมันก็ดูน่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยก็เฮียละมันก็ได้รักษาตัวเองจนหายและยิงมินิพลังคลื่นเต่าออกไปกระจายออกมาเพียบเลยแต่ก็โดนพี่เมือกเขมือบแดกยับเรียบเลยพี่เมือกแม่งก็ได้เดินมาและได้สั่งให้จาวิสเข้ามาควบคุมด้วยโหมด auto battle
カオスイーター。
ไอ้จาวิสมันเก่งว่ะมันก็ได้พุ่งมาฟันดาบไหม้จนไอ้หมูต้องกระโดดถอยออกไปถ้าไฟไหม้แขนข้าไม่ยอมหยุดสักทีดึงทิ้งแม่งเลยแม่งก็ได้เบ่งพลังและงอกแขนใหม่ขึ้นมาไอ้หมูโมโหจัดจ้าตัดพลังใส่สองมือเลยไอ้จาวิสก็กำลังยืนดูดพลังของไอ้หมูอยู่ไอ้หมูก็ได้พุ่งแวบเข้ามาขวาตัวมับเข้าให้ดวงตาของพี่เมือกก็ได้เปลี่ยนเป็นสีเพลิงและวิชาไฟจากนรกขุมที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดของอีฟริตก็ได้พุ่งออกมาแผดเผาไอ้หมูให้เป็นเถ้าถ่านแต่ว่าดูเหมือนไอ้หมูจะมี skill ต้านทานไฟไฟจึงไร้ผลพี่เมือกก็เลยขอสลับตัวกับจาวิสออกมาคุมเองเพราะคิดอะไรดีๆออกแล้วไอ้หมูก็เลยบอกว่ามึงเสร็จกูแน่กูแดกมึงแน่ๆก่อนที่แกจะแดกข้าข้านี่แหละจะแดกมึงก่อนการต่อสู้ในครั้งนี้ก็จะเป็นการแข่งกินฝ่ายใดที่เป็นฝ่ายกินเสร็จก่อนก็จะเชิดหน้าชูตาและชนะไประหว่าง skill โหยกระหายกับ skill นักล่าใครมันจะแน่กันแม่งก็ได้โดนพี่เมือกแดกเข้าไปจนภาพนั้นย้อนกลับไปเกลมันก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยที่ยอมสละแขนของตัวเองเพื่อให้เด็กๆที่หิวกระหายนั้นอยู่รอดจากนั้นทั้งสองมันก็ได้คุยกันผ่านกระแสเวทไอ้หมูมันห่วงลูกน้องของมันพี่เมือกมันก็เลยบอกว่าจะช่วยดูแลพวกนั้นต่อให้เองหลังจากไอ้หมูผีปอบยักษ์ตายไปผลของ skill โหยกระหายที่หมูทุกตัวมีก็ได้หายไปและสัญญาที่ว่าหลังจากจัดการออกลอดเสร็จแล้วพวกเบนิมารุก็จะเป็นอิสระแต่ว่าพวกพี่ไฟก็ได้ตกลงปรงใจกันว่าจะขอติดสอยห้อยตามพี่เมือกต่อไปตลอดชีวิตและตอนที่สิบสี่ก็ได้ตัดจบลงตรงนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม อย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้เวน
Lead the way, take me home.